ก็สวัสดีค่ะ ตุ๊กนะคะ ที่เป็นผู้ประสานงานตรงนี้แหละสำหรับนี่คือคุณ
มาริโกค่ะ สวัสดีค่ะ
มาริโกะเป็นผู้ประสานงานที่เป็นเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ ซี โฟ ซี ที่มา support มามามาสนับสนุนพี่น้องชาวหนองเม็กเรา
จ้ะ
ค่ะ
ที่มาอยู่ของเราได้สิบกว่าปีนะคะมาริโกะแต่เรามาทำเรื่องนาจริงๆเนี่ยก็ประมาณหกปี
จ้ะ อืม
นะคะที่ลงนา แล้วก็ ที่สำคัญคือเวลาดำนาเนี่ยดำนาหรือเกี่ยวข้าวเราก็จะมีพี่น้องจากญี่ปุ่นนะคะ แต่ก่อนมีญี่ปุ่นแล้วก็ มีญี่ปุ่นมีเขมรนะคะมีมีกัมพูชา
อืม
ปีแรกๆมีฟิลิปปินส์ด้วย แต่หลังจากนั้นก็คือเราก็ทำกิจกรรมมาเรื่อยๆแต่ปีนี้ค่ะ มีความพิเศษกว่าเดิม
อืม
นะปีนี้จะมีชาติไหนบ้างนะคะ
มีญี่ปุ่น เขมร
อืม
แล้วก็อะไรนะจีน
จริง
อืม
เออแล้วก็คนไทย
แล้วก็คนไทย
มาจากหลายที่
ค่ะมาจากหลายที่นะคะ ที่ที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกัน จริงๆแล้วเนี่ยรอบเนี้ยก็เหมือนกับเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเลย
อืม
เพราะว่ามันมีมีเยอะมีคนเยอะ
อืม
แล้วก็ก็มีคนที่หลากหลายนะคะทั้งทั้งรุ่นรุ่นเด็ก
อืม
ๆ ด้วย รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็มีน้องๆนักศึกษา มีคนรุ่นใหม่นะที่ที่เข้ามามาหนุนเสริมจะมีทุกเพศทุกวัยนะคะมาริโกะ
อืม จ้ะ
ที่สำคัญเราก็มีพระ
โอ้ใช่ใช่ใช่อืม
ซึ่งใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นเป็นข้อพิเศษของเราและเป็นเสน่ห์ของเราคือ เราจะมีในส่วนของพระ
อืม
นะคะที่เป็นในเรื่องของที่มาร่วม ซึ่งเป็นอย่างเงี้ยประจำอยู่แล้วเรางานในในส่วนของงานชุมชนของเราที่มีอยู่นะคะ
ค่ะ
กิจกรรมดำนาจริงๆแล้วกิจกรรมของเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะลงแขกดำนาเกี่ยวข้าว เราจะเป็นเรื่องของเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมใช่ไหมคะ
จ้ะ
อืมเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของพี่น้อง การทำอาหาร การอยู่การกินอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็มีมาอย่างนี้เรื่อยๆ
ไปวัดด้วยนะ
ไปวัดด้วยใช่ไหมคะ
อืม
อืม
มีไปวัดด้วย
คือให้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนอีสาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่กิน
อืม
จ้ะ
ลงมือทำไปด้วยกัน แล้วก็เป็นโฮมสเตย์ไปอยู่กับพ่อกับแม่ ที่สำคัญคืออยู่กับ ครอบครัว
อืม
ใช่ไหมคะครอบครัวก็พานำหนานั่นเลยค่ะ ซึ่งรอบนี้ก็เมื่อวานนี้เรามีกิจกรรมใน วันแรกเราก็มีถอนกล้าพาพี่น้องมาเรียนรู้การถอนกล้า
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เคยทำกี่ครั้งแล้วคะ
มีกันแล้ว
มันมาริโกเคยถอนกล้าไหม
อ๋อก็รายการรายการแต่ไม่ไม่ถนัดนะ <laughs>
อืม ไม่ใช่ <laughs> แต่ก็มีน้องๆน้องๆคนรุ่นใหม่เนาะที่ที่มาร่วมทำโดยเฉพาะน้องๆคนญี่ปุ่นที่รอบซึ่งรอบนี้จะมีนักเรียนมาด้วย
อืม อืม อืม
นะคะญี่ปุ่นอาจจะมีนักเรียนมาด้วย มีพี่น้องที่มาเรียนรู้ด้วยมีทั้งครูทั้งอะไรด้วย เมื่อวานวันก่อนถอนกล้า
อืม
เมื่อวานเรามีกิจกรรม มอบทุนการศึกษา อ่ามอบการการทุนการศึกษาให้กับลูกหลานบ้านหนองเม็ก
อืม
ประมาณ สี่สิบเอ็ด ทุนเมื่อวานเนี่ยค่ะเราโดยโดยเป็นทุนที่ก่อออกดอกก่อผลจากทีม
อืม
ซี โฟ ซี ทางมาริโกะนะคะมาสนับสนุนให้พวกเราในเรื่องของการทำกองทุนวัวนะคะ
อืม
แล้วผลจากกองทุนวัวค่ะผลดอกผลจากกองทุนวัวเรามา มาจากการทำให้สนับสนุนนะเพื่อเด็กเพื่อชุมชน ซึ่งเราคุยอยู่แล้วนะคะคือ
อืม
ชุมชนเพื่อเด็กแล้วก็เด็กก็ทำไงเด็กจะกลับมาดูแลชุมชนได้ อันนี้เป็นเรื่องของการทำให้ทุนการศึกษา ซึ่งเราทำมาสองปีแล้ว
อืม
อืม
สองปีแล้วแต่ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่ทางพี่น้องญี่ปุ่นมาก็ได้ได้ได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันเรื่อง
อืม
เรื่องทุน
ทุน
อ๋อค่ะ
แต่ดำนาในเกือบหกห้าหกปีแล้วค่ะ
ห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปีแล้วค่ะ ที่ทำด้วยด้วยกันตรงนี้นะ
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้เราเรียนรู้การทำขนมไทย
ใช่
ทำขนมอะไรบ้างคะเมื่อวานนี้
บัวลอยกับ อ่า เรียกอะไรวะ เอ่อ ทำจาก
ขนมตาล
ขนมตาล
อ่า
ขนมตาล
อืม
ค่ะเมื่อวานที่ทำบัวลอยทำขนมตาลด้วยค่ะ
อ๋อ
เมื่อวานได้เรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่ญี่ปุ่นด้วย คนไทยด้วยแล้วเด็กๆเนาะ
อืม
ค่ะ
เป็นการโครงการที่เพื่อเด็กเพื่อชุมชน กิจกรรมอะไรก็ช่างที่ชุมชนทำมันสามารถ support มาดูแลเด็กได้
อืม
อืม
กิจกรรมอะไรก็ได้ที่ที่เด็กทำสามารถที่จะไปเอื้อเอื้อกับชุมชนได้ค่ะจนจนไปที่ไปที่มาแล้วก็ทำในเรื่องของวัตถุประสงค์คือให้เขาสามารถอยู่ในชุมชนได้
อืม
ทำเรื่องการอยู่การกินได้ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ที่ออกไปข้างนอกสามารถกลับมาช่วยพ่อแม่ชุมชนได้ค่ะอันนี้เป็นเรื่องพวกนี้ค่ะ
อืม อืม
เราก็เลยมันก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพื้นฐานของพวกเราเนี่ยมาทำเรื่องเกษตรอยู่แล้วใช่ไหมคะพื้นฐานบ้านเราทำเรื่อง
ค่ะ
อืม
เกษตรเราก็เลยชูเรื่องเกษตร
อืม
ชูเรื่องของการวิถีชีวิต
ใช่
การทำนาทำสวนทำเกษตรเนี่ยทำไงมาจะลดต้นทุน
อืม
ก็เลยทำเรื่องพวกนี้ค่ะมา มาเรื่อยๆจนมาชวนทำเราก็ทำไปเรื่อยๆตั้งแต่ทำเรื่องแปลงให้เขาไปทำแปลงของตัวเองจนเฮ้ยถ้างั้นอ่ะทำเรื่องแปลงมาครั้งเนี่ยมันก็อาจจะต่างคนต่างนั่นด้วยแต่ถ้าเรามีกิจกรรมแปลงรวมเนี่ย
อืม
มันจะดีกว่าไหม
อืม
ฟื้นฟูวิถีวัฒนธรรมด้วยซึ่งมันเริ่มหมดไปแล้ว
ค่ะ
วิถีลงแขกดำนานะ
ค่ะ
แล้วก็การลงแขกดำนาเนี่ยก็แทนที่จะไปเฉยๆมาเฉยๆเนี่ยพี่น้องได้พูดคุยกัน
อืม
อืม
ได้แลกเปลี่ยนกัน ใครมีกระติบข้าวก็เอามากับข้าวเราก็เตรียมมาให้เองก็เป็นค่ะ
อืม ค่ะ
อันนะคะคือวัตถุประสงค์ของเรานะคะที่มาทำแล้วก็จนก่อเกิดเรื่องตลาดต่อด้วยนะพี่เพราะว่ามันมัน
อืม อืมอืม
พอเราทำเรื่องเกษตรทำเรื่องนา แล้วก็ทำเรื่องตลาด
อืม
ด้วยค่ะมันก็จะเชื่อมต่อกันไปด้วยค่ะอันนี้สำคัญ
ค่ะ แล้วสังเกตว่าปีนี้เนี่ยคนมาร่วมรู้สึกจะเยอะกว่าปีที่แล้วไหม
ค่ะ
ค่ะ
เยอะค่ะ เยอะเป็นประวัติการใช่ไหมคะมาริโกะอ่า
อืมใช่ๆอืม
มาริโกะเห็นยังไงคะในครั้งนี้
อ้าว ก็ดีใจที่มีคนมาเยอะ โดยเฉพาะมาจาก อ่า หลายที่นะคะ มาจาก
ค่ะ
ไม่ใช่บ้านหนองเม็กเท่านั้นมาจากจังหวัดอื่น
อืม
ๆ ด้วย
อ่ามีเครือข่าย
อ๋อ
เออ
จากจังหวัดอื่นด้วยอ่า
ใช่
ค่ะ
อ่า
เราประชาสัมพันธ์ยังไงคะเขาถึงได้เข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้
ตุ๊กไม่ได้คือความสักไปสัมพันธ์ด้วยปากต่อปาก
อืม
การพูดคุยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความโชคดีของเราคือ
อ๋อ
พอเราทำงานกับพี่น้องหมายถึงว่าชาวบ้านหนองเม็กเอง แม่แม่ก็เหมือนความเป็นเจ้าของ
ค่ะ
เขาก็บอกกล่าวกันว่าให้เราทำอย่างนี้อย่างนี้น่าชวนกันมาอย่างเงี้ยค่ะอย่างเครือข่ายต่างจังหวัดก็เรามาสัมพันธ์กันอยู่แล้วก็เออมีงานอย่างนี้นะมาช่วยกันไหมเขาก็เขาก็มาอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ค่ะ
คือสัมพันธ์เราแล้วตุ๊กอาจจะมีเรื่อง เฟซบุ๊ก บ้างนิดหน่อยคือแชร์ตามตัวเองค่ะแต่สัมพันธ์จริงๆแล้วคือตุ๊กว่าเกิดจากการบอกกล่าวต่อปากของพี่น้องเราเองนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่ ที่มาได้นะคะ เออ ก็หลาย ๆ คนมาช่วยกันดำนาด้วยกัน จริง ๆ แล้วเดี๋ยวนี้มัน อือ อะไร ลงแขกดำนาไม่ ไม่มีแล้ว
ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นก็เหมือนกัน มันลง ลงแขก แล้วมันช่วยกันอะไรนี้
อา
ไม่มีแล้วนะคะแต่ดี
ค่ะ
ที่ ที่นี่ก็มาฟื้นฟูได้ แล้วก็มัน ต่อเนื่องเป็นเกือบ เกือบ หก ปีเจ็ดปี
หกปีเจ็ดปี
เออ นะคะ ก็รู้สึกว่ามันดีใจที่มันอยากให้มีวัฒนธรรมอย่างนี้ต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ ให้ลูกที่มาดำนา
เป็นครั้งแรกค่ะ
ค่ะประทับใจอะไรบ้าง
ก็เออเป็นแบบว่าไม่เคยทำมาก่อนก็สนุกดีค่ะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ ๆ ด้วยค่ะ ใช่ ถ้าปีหน้ามีอีกหนูก็จะมาที่นี่อีกค่ะ สนุกมากเลยค่ะขอบคุณ
ก็วันนี้ได้มาทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนดำนานานาชาติก็คือ ตอนที่อาจารย์ชวนมาก็คือรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจในตรงที่ว่าเราได้ส่งเสริมเอ่อภูมิปัญญาพื้นบ้านของของประเทศไทยเราด้วยในการดำนาเพราะว่าประเทศเราก็ประเทศของเราก็ดำนามาแต่ก่อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจารย์มันเหมือนกับอาจารย์บอกว่าเป็นโครงการนานาชาติก็ควรจะมาก็เลยมาเพื่อแบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ฝึกภาษาอย่างนี้ด้วย ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วก็โอเคมากในการที่เราได้ถ่ายถ่ายทอดซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเราด้วย แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนภาษาแลกเปลี่ยน culture หลาย ๆ อย่างด้วยค่ะ ก็ถ้าปีหน้าก็มาอีกแน่นอนค่ะ เพราะว่าสนุกมากวันนี้สนุกมากก็คือเพื่อนๆน่ารัก พี่ๆที่คอยสอนก็น่ารัก คุณป้าคุณน้าก็น่ารักหมดเลย Uh, next year I will enroll and uh, uh, encounter the activity, but because I'm so proud, it's about the South Thailand, soft power of Thailand. Um, that's good, that's nice. I'm so proud about the cultural, many cultural. That's good ค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you.
Hello, my name is Anchita Chomsa, but actually you can call me Fai. I'm the first year student at Khon Kaen University, and I have an opportunity to to be in this program to plant uh, rice for international student, do with uh, a friendly a friendly friend and be a part of this group. I I so pleased to do this because it's had a great opportunity to to look for some culture of farmer in Thailand.
I'm Dong Lingpeng from China. I'm a master student uh, at the Faculty of Nursing, Khon Kaen University. So this this uh, is my first time uh, to to uh, experience first time experience to um, planting planting rice planting. Uh, yes, so uh, I feel very exciting, exciting and amazing. Yeah. So after that, I will uh, cherish the rice. Yeah. Uh, so later, um, later I will I will cherish the rice. Mm, thank so this everyone is very kind and in society, so feeling very good. I feel very good. So um, uh, finally, thank you, <laughs> thank you, Ajahn Nisa to invite us to uh, participate this rice planting. Yeah, thank you, thank you.
We are happy because we meet a lot of friends here from come from Japan, uh, Japan, come from China, and uh, everybody, the uh, people of Thailand is so kindly friendly with us, and they all they all take care of me, a good care. Uh, yesterday I sleep uh, overnight here. Uh, คุณแม่ take care of me a lot. Uh, accommodation me, also food, everything. They have a good care. I'm happy to stay here and enjoy the activity in here.
I'm from Japan. My name is Kazuma. It's actually it's first time the field work in the figure. It's so excited. So if I can, uh, if I have chance, um, I will try one more next year. So, so excited.